สวัสดีครับ ผม WalkChannel เซเว่น วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวปราสาทบันเตียชมา จุดเด่นที่สุดของปราสาทนี้คือเอ่อพระนารายณ์พันมือ จะไม่ค่อยเห็นว่าพระนารายณ์มีพันมือเหมือนปราสาทบันเตียชมานี่เลย มาช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย เอ่อตอนนี้เรามาถึงแล้ว ด้านหน้าของตัวปราสาทนี่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย นี่ คือว่าเรามาช่วงนี้มันแดดมันจะร้อนไปหน่อย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยว อ่า ข้างในตัวปราสาท เรากำลังจะเดินเข้า ข้างในตัวปราสาท ความยิ่งใหญ่ ความสวยงามของปราสาทบันเตียชมา นี่เราเราเดินตามทางที่เขาจัดไว้ จัดไว้ให้เราเดิน ต้นไม้ใหญ่มาก นี่ ปราสาทนี้เอ่อคล้ายๆปราสาทตาพรหม มีต้นไม้ปกคลุมเต็มไปหมด นี่ข้างหลังผมนี้เป็นก้อนหิน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของตัวปราสาทนี้ อยู่ที่นี่มาเป็นร้อยเป็นพันปีมาแล้ว ยิ่งใหญ่มากปราสาทนี้ ตรงนี้ก็สวย ศิลปะ มันเป็นความสวยของปราสาทโบราณ มันเป็นเสน่ห์ของปราสาทโบราณ นี่ มันเป็นความสวยความขลังของปราสาทโบราณ ปราสาทนี้ถ้า ถ้าไม่ทรุดโทรมกว่านี้จะสวยมาก ปราสาทนี้จะคล้ายๆกับตัวปราสาทตาพรหม แต่ทีนี้จะ คนจะรู้จักน้อย นี่ยิ่งใหญ่สวยมาก มาช่วงนี้ร้อนหน่อย ปราสาทที่นี้จะมีหน้าเหมือนปราสาทบายน คล้ายๆกับปราสาทบายนและปราสาทเอ่อตาพรหม ถ้าเรามองจากตรงนี้ เราจะคิดว่านี่คือปราสาทบายน แต่ที่นี้ไม่ใช่ปราสาทบายน เป็นปราสาทบันเตียชมา นี่เป็นปราสาทโบราณ โบราณ เป็นเมืองหลวงเก่าของที่นี่เลย ยิ่งใหญ่มาก ปราสาทไอ้พื้นปราสาทพื้นปราสาทอยู่ข้างล่างนู่นนะ นี่เราเดินบนสะพานไม้ที่เขาทำให้เราเดินถ้าจะเดินให้ทั่วถึงเนี่ยต้องใช้เวลาสักหนึ่งวัน ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่เคารพบูชาสมัยก่อน เรามองได้จากมีศิวลึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปต่อ ระเบียง ตรงนี้ก็มีระเบียง นี่เข้าไปในอุโมงค์ ว้าว มืดจังเลย นี่ นี่เราเดินในระเบียง แล้วก็มาทะลุตัวปราสาทข้างใน ตรงนู้นก็มี มีอันหนึ่งนี่เรามาเราเดินข้างล่างจะพาทุกคนมาชมสวยมากเลยเมื่อกี้เราเข้าไปตรงนู้นเข้าไปปราสาทนั้นปราสาทนี้พังไปเยอะมากพังไปเยอะเดี๋ยวจะนี่ก้อนหินก้อนหินที่ทำตัวปราสาทยิ่งใหญ่มากและจุดเด่นของปราสาทนี้ก็ไม่แพ้ปราสาทอื่นๆของประเทศกัมพูชาเลยจุดเด่นที่สุดของปราสาทนี้คือพระนารายณ์พันมือพระนารายณ์พันมือปราสาทนี้ส่วนคนที่รู้จักปราสาทนี้ไม่เยอะไม่ค่อยมีคนรู้จักปราสาทนี้เท่าไหร่เหมือนปราสาทนครวัดนครธมแต่ความยิ่งใหญ่เราเมื่อเราเดินมาถึงข้างในตัวปราสาทเราได้สัมผัสความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของตัวปราสาทที่อยู่ที่สถิตอยู่ที่นี้มาเป็นร้อยเป็นพันปีมาแล้วหลายร้อยปีมาแล้วเอ่อความเชื่อของคนโบราณนั้นที่สร้างปราสาทมานั้นก่อนจะสร้างเขาก็ต้องทำพิธีกรรมบวงสรวงขอความศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่นั้นๆเพราะฉะนั้นทุกทุกทุกปราสาทไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่อื่นล้วนแล้วแต่มีความศักดิ์สิทธิ์ของของที่นั้นๆและทีนี้ความศักดิ์สิทธิ์และคนส่วนมากเขามาขอพรขอชัยเอ่อขอความก้าวหน้าค้าขายเขาจะมาขอพระนารายณ์พันมืออยู่ข้างหลังนู้น ความสวย แต่มันก็พังไปเยอะ พังไปเยอะ ถึงแม้ว่ามันจะพังไปเยอะ แต่ความสวยของปราสาทนี้ ก็เหลือเยอะเหมือนกัน สวยมากข้างหลัง นี่ทำมาช่วงมาฤดูฝนจะสวยกว่านี้ มาฤดูนี้ฝนไม่มีฝนแดดมันจะร้อน ทำมาฤดูฝนนี่จะสวยมากเลยตัวปราสาท ไปต่อไปต่อ พระนารายณ์พันมืออยู่ด้านหลัง ถ้าใครมีความเคารพความเชื่อ เคารพบูชา พระศิวะพระนารายณ์ และพระนารายณ์พันมือพระจะอยู่ด้านหลังของตัวปราสาท มันมีต้นไม้ บางต้นมันตายไปถ้าไม่ตายมันจะสวยแบบหนึ่ง ตรงมุมนี้ก็สวยมาก อันเอ่อ นี่ถ้าเรามาตอนหัวค่ำคงจะบรรยากาศมันจะได้อารมณ์มากกว่านี้ความศักดิ์สิทธิ์และความขลังมันจะมากกว่านี้ เรามาช่วงแดดมันค่อนข้างจะร้อนหน่อย และอยากให้ทุกคนเห็นนี่ ตัวปราสาท ความยิ่งใหญ่ของคนโบราณ ว่าไม่ให้เสียเวลาเราเดินต่อ ปราสาทนี้มันจะพังเยอะมาก เขายังไม่มาซ่อมแซม ถ้าเขาเอ่อมาซ่อมแซมเสร็จเมื่อไหร่มันจะสวยกว่านี้ สวยเยอะเลยตรงนี้มันเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะราชธานีเก่า สมัยโบราณ ยิ่งใหญ่มากเลยตรงนี้เหมือนตะพรมเลยตรงนี้เหมือนปราสาทตะพรมตรงนี้จะคล้ายๆกับปราสาทตะพรมมีต้นไม้ปกคลุมตัวปราสาท พาชมด้านนอกของตัวปราสาท ปราสาทนี้จะมีสามหนึ่งสาม สามชั้น ส่วนมากปราสาทสมัยโบราณจะมีสระน้ำอยู่ภายใน ความเชื่อน่าจะเป็นความเชื่อของพราหมณ์ฮินดู เพื่อก่อนจะทำพิธีกรรมเขาจะต้องเอ่อมีการชำระกาย เพื่อให้มีความบริสุทธิ์ เราเดินใกล้จะถึงแล้วพระนารายณ์พันมือ พระนารายณ์พันมืออยู่ด้านนู้น เดี๋ยวไปพาทุกคนไปชมพระนารายณ์พันมือพระนารายณ์พันมือ ส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็น ปางพันมือส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีคนเขาทำกันสมัยก่อนนะนี่ไปเที่ยวหลายปราสาทแล้วไปเที่ยวหลายปราสาทแล้วเพิ่งจะเห็นปราสาทนี่แหละที่มีพระนารายณ์พันมืออันนี้ตรงนี้เป็นบริเวณของตัวปราสาทเลยไปถึงข้างนอกนู่นนะใหญ่มากเราเอ่อเราจินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าสมัยก่อนเนี่ยปราสาทแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนเราก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันตรงนี้เรามาถึงแล้วพระนารายณ์พันมือนี่จะมองเห็นไหมนี่มีหลายองค์เหมือนกันแต่ตรงนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดตรงนู้นก็มีพระนารายณ์แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนองค์นี้องค์นี้สมบูรณ์ที่สุดคนส่วนมากจะมาขอพรขอชัยคือจะขอตรงจุดนี้เลยพันมือมาช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยหน้าดำหมดแล้วตรงนี้คนจะส่วนมากคนจะมีความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จะคนจะมาขอพรขอลาภขอชัยขอธุรกิจการงานอาชีพตรงนี้เป็นจุดเด่นจุดศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทนี้พระนารายณ์พันมือส่วนมากของปราสาทหินโบราณจะไม่ค่อยเห็นพระนารายณ์มีพันมือเหมือนปราสาทบันเตียชมานี่เลยยิ่งใหญ่มากไม่แพ้ปราสาทอื่นๆของประเทศกัมพูชาเลยปราสาทนี้อยู่ในจังหวัดบันเตียเมียนชัยออกสำเนียงตามภาษาไทยถ้าสำเนียงกัมพูชาก็ออกว่าบันเตียเมียนเจ ถ้าอยากเห็นก้อนหินสวยๆนี่จะต้องมาฤดูฝน ก้อนหินของปราสาทโบราณจะสวยมาก มีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าฤดูร้อน ฤดูนี้ถ้าเดินคนที่กลัวแดดนี่จะเดินไม่ไหว และหวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหากว่าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผม WalkChannel เซเว่น ขอลาตรงนี้ก่อน